วันนี้นะคะเราจะพาน้องกรินน้องตังนะคะ ไปเที่ยวต้องอู้เหยียนกันค่ะ
ไปเลยเย่
ก็เลยนะคะ เรามาแวะซื้อน้ำตรงหน้ามอ กาดหน้ามอไม่ใช่
เราเอาไหน
ซุ้มหน้ามออันไหนก็ได้ เฮ้ยเด็กติดน้ำหวานด้วยนี่ เด็กติดน้ำหวานนะคะเนี่ย
อืม ธรรมดา
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งสายนี้ไป
เจ็ดเหรอ
ลงสถานีไหนจำไม่ได้เหมือนกัน
ตรงนี้เหรอ
华苑。
ตอนนี้นะคะเราก็มาขึ้นรถเมล์ นั่งไปลงสถานีถีจงชิน รีวิวรถเมล์ที่จีน หน้าร้อนไม่เปิดแอร์ หน้าร้อนด้วยไม่เปิดแอร์ของจริง
ตัวลม เป็นหายหนงซังเฮ้ยทำไมรู้สึกเร็ววะ
เร็วไหมล่ะ
เออมันรู้สึกเร็วปะ
ถ้าไปตีเถี่ยต้องต้องรอไอ้นี่อีก
รู้สึกเร็วอ่ะ
อยู่จีนอยู่จีนได้พก
ไอ้เมื่อกี้ก็คือ อ้าวเฉิงป่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้อ้าวเฉยอยู่จีนพกร่ม อยู่ไทยไม่ไม่เดินด้วยซ้ำ
ถูกไม่ออกบ้านไปเลยเลย พี่ขาวไม่ใช่แบบดูแลผิวดีนะ
อ่า ไม่ออกไปไหน
ไม่ออกบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ และนี่คือ
ของเรา
กองทัพจักรยานสีเหลือง
เฮ้ยองุ่นปะเนี่ย
มันคืออะไรอะ
ไอ้ว่ามันไม่สีสีป่ะที่เราเล่นอ่ะ
อะไรวะ
ใช่ไหมสีสีไงที่
องุ่นเหรอ
ที่มันเหมือนองุ่นเนี่ยมันไม่เล็กๆแล้วแดงๆแล้วก็มาจิ้มตาจิ้มหน้ามาตำอ่ะ
ไม่ใช่
เหมือนเลย
อ่ะ ใบเหมาะลูกหม่อนเหรอ
ใช่ลูกหมอนเหมือนลูกหมอนอะแต่มันกินว่าไทยแย่
ใครรู้บ้างว่าอันนี้คืออะไร ไม่รู้
ไปเถอะ คำถาม
คำถาม
ว่า ว่าลูกโป่งนะใครจะซื้อให้กู ตอบเลยตอบเดี๋ยวนี้นี่คือคำถาม
ไหนลูกโป่งวะ
เอามามัดจับอันนี้ได้ปะ
มัดกับอะไร
เอาไว้กับข้างหลังเนี้ย ที่คนจีนเขาทำอ่ะ
อยากอยากมีคนซื้อให้เหรอ
เออกรีน
มันเป็นแก้ปัญหาง่ายๆ ไปไหนอะอ๋อ ทิ้งน้ำ โดมันแก้ปัญหาง่ายมากเว้ย คือมึง
ได้แล้วนะ
คือมึงโอนตังค์ให้กูใช่ปะแล้วเดี๋ยวกูเดินไปซื้อให้แล้วก็เอามายื่นให้มึงไง
ไม่ว่ากูอยากได้เหมือนคนจีนที่เขามามัดตรงตรงผมอ่ะ
เอาเขาไม่ให้เข้าเหรอ
เปิดยังเนี่ย
เปิดแล้วให้เด็กอีเนี่ยวุ่นวายหน่อย
เออ
แต่ว่ากูอยากได้อ่ะ
อยากได้อะไรอันนั้นอ่ะนะ
นั่นน่ะเออเอามัดผมอ่ะ ดีป่ะ
มึงมึงมึงเอาตังค์มาให้กูกูไปซื้อให้
ไม่มีตังค์แล้วช่วงนี้เก็บอยู่ เที่ยวไหนซื้อเที่ยวไหน
นั่นซื้อตรงนั้น เอ๊ะ เราซื้อตรงไหน
เอ๊ะ
เอ๊ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
นี่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพี้ยวกัน เออ三个人
อ๋อฮะ
学生证是行的。
对，我觉得是这张，还有一张。
ไอยอันนี้ของมึง อันนี้ของกู
นี่ของใคร
อันนี้ของกู ไม่ให้ดูหน้าหรอกเดี๋ยวตกใจ
นะคะตอนมาทุกคนต้องเอาเสียชุนเจิ้งมานะคะ ที่นี่เขาดูแต่เสียชุนเจิ้ง
แพรวาจ่าย
ไม่ก็ลู่ฉีกูอัดอยู่อะ
แพรวาจ่าย
<laughs> โทรศัพท์กูอัดอยู่อะ
กะลีจ่าย
ฮะ
กะลีจ่าย
ก็รีบจ่ายหน่อย ฮะ
สี่สิบห้าคนละสิบห้า
เดี๋ยวค่อยโอนให้ตอนเรียนจบนะ
อย่าโอนเลยเงินแพรวานี่ของมึง
โอเคครับเสียชุนเจิ้งอย่าลืมเอามาด้วยนะทุกคน
กะลีมีบ้างเถียงเจิ้งอ่ะ
อ๋อซีซี
มีดิ
นี่มีเถียงเจิ้ง
เสียชุนเจิ้ง
อันนี้ของ
ของกูถูกปะ
ไปชิ่งหนีกะลิน
เที่ยงนี้
ไม่จ่าย
สี่สิบห้าหยวน
ไม่จ่ายแล้ว อันนี้เป็ดหรือห่าน
กูว่าห่าน
เป็ด
กูว่าห่าน
ห่านจะสวยกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ห่าน เป็ดตัวเล็กกว่านี้ดิ
ไปครับ สภาพตอนมันไม่เหมือนตอนกูมาครั้งแรกเลยเว้ย
ทำไมดีกว่าเหรอ
เพราะว่าตอนตอนตอนกูมาครั้งแรกคือมันมันกัวชิ่งใช่ปะแล้วมันมีแต่คนคนคนใช่ค่ะ
เออ เอา
อันนี้คือมีแต่พวกเรา
ตอนนั้นมึงมามีดอกไม้ปะ
ไม่มี กูมาหน้าหนาวอะ ภาษาจีนวรรคำวันนี้ หลานขงช่วยแปลว่า นกยูง
แล้วก็พีคอไม่ใช่เหรอ
Peacock blue อ่านว่าอะไรวะ
พี โฟ
P flow
พีโฟ
Peacock ช่างมันเถอะ
学名 พาโวคริสทาตัส
คือสงสัยอย่างนะตอนเนี้ยเรามาวันเนี้ย
อะไร
มันจะมีสัตว์ให้เราดูไหม
นี่
คือมันดูร้อนมากเลยไม่ใช่อะไร
นี้
<laughs> คือที่จะไม่มีคือสัตว์แม่งหลบ หลบหาที่เย็นค่ะ
สัตว์อะชอบแต่ร้อนๆก็ได้ ว่าแพรวาเป็นตึม
เมมเต็มจริง
คือถ้าสมมติเราจะถ่ายชีวิตเราเนี่ยก็คือต้องถ่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบตแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะคือเราจะพูดไม่หยุด
ใช่ค่ะ
กูเองนี่แหละพูดไม่หยุด
มันต้องพูดอย่างนี้แหละ vlog มันถึงจะมีอะไรดู ถึงแม้ว่าจะพูดไอ้ที่ที่เราพูดอ่ะ มันจะไม่มีสาระอะไรเลยก็ตาม
เออนั่นไงนก
นกอันนั้นที่มอก็มี
เป็ดน้ำมองก็มีไอสัตว์ อ๋อห่านห่านเดี๋ยวก็ลืมอันนี้กูอีกห่าน มึงมันมีอะไรจริงๆใช่ปะคือเรายังเดินไม่ถึงใช่ปะ
ใช่เรายังเดินไม่ถึงปลอบใจตัวเองก่อน
โอเคโอเค
อย่าทำสิบห้าหยวนกูปิวหายได้ปะ
ยัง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 ต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรต้องไปตรงนี้หรือจะไปตรงนี้ดี
โอ้เดินมาพักนึงเหมือนกันนะ เพิ่งเดินมาถึงแค่นี้เหรอ
แล้วจะเดินไปตรงไหน
อีแพนด้าอยู่ไหน
ไปได้ตรงกลางตรงนู้นตรงนี้ก็เดินได้
ตัดจริง 请问冰淇淋有几个口味？
草莓和原味的。
草莓和原味。มีชาวชาวเมกับ 原味。
草莓กับ 原味。
嗯，
那我要个原味的。
要两个，
两个啊？
两个เลย
两个，两个。
มึงหลับน้อย
น้อยมาก
ไปครับ รีวิว冰淇淋ใน
ไม่ใช่เหมือนเม็ดจ้า ใช่เลยเพรวากินไป เลือก น้องแบบเม็ด
อืม ก็ได้อยู่ ได้อยู่นะ
อืมน้อยอยู่นะ
ราคานี้แหละ ในเนี้ย
มึงแต่โรงเรียนเราสี่หยวนอ่ะกินเกือบไม่หมดอ่ะ
อ่าเฮ้ย อร่อยนะ อืมแม่เสือสาวนอนหลับ อยากดุ่มแก้มอ่ะกลินมึงยอมได้ไง มึงยอมให้เสือตัวใหญ่กว่ามึงไม่ได้นะเว้ย มึงต้องกินเพิ่มน้ำหนักอ่ะ เข้าฟิตเนสด่วน ยกเวท <laughs> ดูดิ มันถ้ามันถ้ามันเขมือบกลินคือคำเดียวคำเดียวหายอ่ะ
ให้มันไปอยู่ตรงนู้นได้ปะกูไม่อยากก้มดู
อ๋อนั่นไงกะลินใช่ป่ะ กะลิกะลิกะลินู่นนู่นนู่น
นู่นกลินตรงนู้น
เตื้อหรือเปล่า
กลินไม่จอยเลยเหรอ
ฮะ
ไม่จอยเหรอ
กลัวความสูง
มันความสูง ไอพี่ว่าเขาใส่เสื้อหรือเปล่า มาสคอตปะ
อะ มาสคอตเหรอ
เออ
จริงๆแล้วนี่คือมาสคอตหมี
กลินไปไหน กลินมาดูนี่
เฮ้ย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 เดี๋ยวตกหรอก โอ้เขาชิลสุดเลยนั่นน่ะ โคตรชิลอ่ะ ชิลไปไหนอ่ะ พี่ชาย เฮ้ย พี่ชายชิลมากเลยน่ะ เราเดินมาแล้วครึ่งค่อนวัน ไม่ถึงแม้กูเพิ่งจะมาตอนครึ่งวันก็ตาม แต่เดินมานานแล้วเพิ่งถึงตรงกลาง
นี่อะไรวะ
อุ้ย
กูไปซื้อน้ำดีกว่า
กลินมึงมึงยืนมึงยืนสองข้างอ่ะ เอ้ยยืนแบบทำมือสองข้างอย่างนั้นดิ แล้วกินกล้วยสองข้างอ่ะแล้ว
ยังไงวะ
เอาแบบเอาแบบเอาแบบกอริลลาอะ
โอเคมันต้องติดกำแพง
ดูดูดู เออโพสท่า ข้างหนึ่งจับกำแพงเอาไว้ ข้างหนึ่งจับกำแพงเอาไว้ แล้วก็ยกยกมือถือกล้วยขึ้นมากิน
แล้ว
<laughs> มึงมึงไปไหนก่อนดิ มึงเข้าไปดิ มึงเข้าไปกินโชว์มันดิ
เอาเอาเอาดิ
เข้าไปอีกดิชนชนชน ชนครับ Cheers เออ ยิ้มมายิ้มเออ เราจะมาดู
เราจะ
เสือดาว
ยีราฟ
<laughs> เสือดาว
ยีราฟ
จริงๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่ทั้งยีราฟและเสือดาวนะ
เหี้ย
จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นลายของอะไรรู้ปะ ลายของงู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยีราฟ
แต่ถ้ามีชูโผล่
ยีราฟ ไปไหน ยีราฟ ไปไหน น้องหายไปไหนอะ
เรามีตังค์ปะ
ตังอะไรเหรอ
มีตังค์เปล่า
มี
กรีมีตังค์เปล่า
มี
เขาโทษเหรอ
ปะไม่
<laughs> อะไรเหรอ
พวกมึงสนใจไหม
สนใจเลย
ถ้าว่าถ้ามึงเป็นเพื่อนกูจริงมึงต้องรู้ว่ากูจะเอ่ยคำว่าอะไร
ข่าวหยี
ไม่ใช่
ปัวกลัว
ไม่ใช่
ทำเล็บ
อืมใช่กินเรื่องกินข้าวเนี่ยกูจะชวน
เขาโล่ไง
มันใจข้าวโลมันแป้งเกินไป
มันแป้งเกินไป
ดูตากู
ไอ้เหี้ย
นึกออกมีอะไรออกบ้างวะ
มึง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 มองตากะลินมึงมองตากะลินมึงเอากะลินมึงแปลความหมายให้ได้ว่าว่าว่าโดนการจะพูดอะไร
ที่เรา นี่
มีตังค์ไหมอ่ะ โอเคครับตอนนี้นะครับเราเดินสวนสัตว์เสร็จแล้วนะคะ เราจะ
กูว่าเดินไม่จบเลยซ้ำ
เราจะไปกินข้าวเย็นต่อ
ยังตอนนี้กี่โมง
สี่โมงครึ่งสี่โมงสามสิบเจ็ด
เช้าเราจะไปกินข้าวต่อนะคะเป็นข้าวแกงกะหรี่ที่ฉันแบบชอบบัฟกรินมามามาหลายครั้งหลายครั้งว่าแบบ
ข้าวอร่อย
อร่อยอร่อยตรงข้าวข้าวสวยอร่อยไปไปกินข้าวกันต่อ
แต่แกงอะ Let's go
ตอนนี้เรากำลังเดินเอ้าทำไมต้องทำอย่างนี้ ตอนนี้เรากำลังเดิน และเดิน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 
เดินแบบไม่มีเป้าหมาย
และเราก็มาถึงร้านข้าวแล้ว 好的，谢谢。
别客气。
โอเคไหมล่ะ
哇，你还真漂亮，小伙子。哎
<laughs> เป็นยัง
เสีย
呀，真漂亮！你做的这
对，
得多钱做的一一个两个？
我二百两百七十，
能便宜吗？不能。
不不便宜。
不差不
像我们这老了，用不着你做那么漂亮，会不会能便宜点儿？这小子弄得也好看，我明年染这色儿，你这嘛色儿？我看有点儿发黑呢，
对，是是是黑色。
是黑紫吗？
对，是黑的。
是
黑紫哈。
对。
是。
哎，我就想染这色儿，过年我也染，染完了我就不脚趾盖子，多漂亮啊！
โอเคกินได้
กินหมดไหมมึงอะ
หมด
ไปไปไป
ทำไมวันนี้เขาโรยโรยไอ้นี่ของกูมาแปลกๆอ่ะมันโรยมาไม่เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
ทำไมวะ
มันโรยน้ำซุปมาเยอะเกินอ่ะ
เยอะจริงลงนะคนเนี้ย
ฮะ
สวยมากค่ะ แชร์แชร์ อันนี้ราคาสามสิบเอ่ม สามสิบแปดอันนี้เท่าไหร่นะห้าแปดห้าแปด ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบเก้าค่ะ มีน้ำห้าบาทค่ะไม่ค่ะ น้ำห้าหยวน
สมแล้ว
ลงมือรับประทานได้ ฟูดคำโต เออ เอออร่อยจริงครับ เยี่ยมครับ ไปกินกัน
เชื่อเอาตรงนะอร่อยกว่าร้านราเมงในไทยอีกไอ้สัส
อร่อยกันแล้วแล้วไปที่เขาไปกินกันปะที่เออ
เออพวกอะไรวะ ไอ
อัดไว้หมดนะ
สู้ร้านนี้ไม่ได้
ได้ยินเสียงหมดแล้วเนี่ย
กูพูดชื่อไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูไปตีเสียงออกอ่ะ ตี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  อร่อย
คือคือเมื่อกี้คือให้ห้าดาวให้ร้านเขาห้าดาวแล้วทีนี้ว่าคุณป้าก็เดินบอกว่าทีหลังอะห้ามให้ห้าดาวนะห้าดาวมันสูงไปเดี๋ยวคะแนนมันจะลดนะแบบโยนเลย
แต่คืออร่อยไหมไม่ออร่อยไหมไม่รู้
อร่อยโคตร
ดูแต่ดูดูทุกคน อร่อยไหมไม่รู้
ก็เลยจะสั่งอีกถ้วยแล้วอ่ะ
<laughs> หมดเกลี้ยงเลิศมาก ความจริงร้านนี้มาเป็นครั้งที่สองอะ
จริง
อร่อยจริงๆครับ
โอ้ย
มันคุ้มค่าแก่ห้าดาวอ่ะ คุณคุณคุณแม่
คลิป
ไปครับปิดคลิป จบทริปการไปเที่ยวสวนสัตว์และการมากินข้าวราเมงวันนี้
ขอจบคลิปด้วยบรรยากาศที่ฝนตกนะครับ
อู้เทียนจินฝนตกค่ะท่านผู้ชม
อะไรนะเพื่อน
โอเคค่ะ จบคลิป จบคลิป ปิดคลิปเฉยๆการไปเที่ยววันนี้
โอเค ฝนตก
ที่จบด้วยการฝนตก ก็ยมยมๆนิดนึง แต่ก็มีความสุขดี คนนี้เสียตังค์ไปซื้อกล่องสุ่มไปสองสองอันสามอันถ้วน
เอาไปกรีวันนี้มีความสุขไหม
เอ๊ะ
<laughs> โอเค จบคลิป บ๊ายบายกระดินดิดนิ้ว